ก็คือเราจะรู้เลยว่าส่งอันนี้หักไปเท่านี้ได้กำไรเท่านี้ชิ้นหนึ่ง
ครับ
คือบอกตรงๆเลยรายได้บอกก็ได้คือผมได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ได้ไม่เยอะได้น้อยนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าชิ้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันมันไม่ได้ได้แค่ ไม่ได้ชิ้นละโลนะ ชิ้นหนึ่ง
อืม
อ่าถ้าอย่างต่ำสุดคือเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบบาทแล้วอาจจะได้ สามบาท
อ่า
แต่อย่าลืมว่าบางชิ้นมา
มันก็ห้าสิบ
จะสิบโลห้าสิบโล
ค่าส่งห้าสิบแปดสิบหนึ่งร้อยก็มี
ร้อยหนึ่งร้อยกว่าก็มีมันมันไม่เหมือนกันชิ้นหนึ่ง
อ่า ครับ
แต่คนนึงอย่าลืมว่าไม่ได้มาส่งชิ้นเดียว
ครับ
นี่ยายฮันนี่
อ่าอย่างอย่างนี่ส่งทีก็ห้าชิ้นสิบชิ้น
ห้าชิ้นละ บางวันอาจจะสิบชิ้น
อ่า
อ่าอย่างอย่าง แม่คำใสวันนี้มาหกชิ้นเจ็ดชิ้น
อ่า อ่าครับ
อ่าสายบุญ
อ่า
แค่วิ่งวันมันก็มันก็เยอะอยู่นะแล้วบางคนส่งผลไม้จากจากบนภูเนี่ย
อ่า ครับ อ่าอ่า
บางคนมาก็เป็นสิบลัง
อ๋อ
ลังหนึ่งไม่ใช่ลังละโล
ห้าโล
ห้าโลหกโล
อ่า ใช่
ห้าโลหกโลค่าส่งก็ร้อยกว่าร้อยกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือคือมันอยู่ขนาดกล่องมาตรฐานหรือเปล่า
ครับ
การส่งถ้าถ้ากล่องมาตรฐานน่ะมันจะไม่แพง
ครับ
ถ้ากล่องไม่มาตรฐานเขาอ่ะมันจะแพง
อืม
ถ้าคนส่งคนคนจะใช้บริการต้องรู้ด้วยว่าคุณน่าจะใช้กล่องแบบไหน
ครับ
ถ้าเป็นถุงอย่างนี้เนี่ยคือถูก
อืม
ส่งถุงนึงก็ไม่เกินสามสิบบาทเมื่อก่อนก็คือจะอยู่ยี่สิบสามบาทยกเว้นไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับไปเกาะ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่าอันนั้น
ก็จะบวกไปหน่อยครับ
จะแพงนิดนึง เพราะว่าพอไปเกาะนั้นเราไปไปภาคใต้มันก็คงต้องให้ค่าขนส่งเขาเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
โอเคพูดมากไปเดี๋ยวมันจะ
<laughs> เดี๋ยว เอ ไอ มันไส้
เออ
เมื่อเช้านะฮะพี่เสือมาถึงที่นี่นะฮะพี่เสือพา เอฟ ซี ไปดูไอ้ต้นอะไรนะ มะยงชิดมาแล้วนะฮะแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับผม นะฮะแต่ว่าณตอนนี้นะฮะลูกมันไม่เหลือแล้วนะเจ้าของบ้านนะเขามาเก็บไปแล้วนะทุกคนนะครับ เจ้าของบ้านมาเก็บมะยงชิดไปเยอะเลยนะฮะ นี่นะก็ยังคงเหลือหลายลูกอยู่นะครับผมนะอยู่หลังบ้านพี่อนุวัฒน์ตรงนี้เลยนะฮะ บ้านพี่อนุวัฒน์กว้างมากทุกคนนะครับมีหน้าบ้านนะมีตัวออฟฟิศนะฮะแล้วก็มีห้องนอนห้องครัวห้องน้ำอยู่ด้านหลังนี้โอ้โหนะทุกคน ค่าเช่าเท่าไหร่รู้ไหมอ้าวนะฮะหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม นะใครยังไม่รู้ลองเดามาดูนะฮะ นะให้เฉพาะท่านที่ยังไม่ทราบนะว่าบ้านเช่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ให้ตอบเฉพาะท่านที่ยังไม่ทราบเท่านั้นนะใครทราบแล้ว นะอย่าเพิ่งตอบนะฮะใครทราบแล้วอย่าเพิ่งตอบนะฮะ โอ้โหนะฮะคาดไม่ถึงเลยว่าราคาเช่าค่าเท่านี้เองเลยนะทุกคนนะครับ นี่คือต้น นะมะยงชิดนะครับผมนะครับยังมีลูกอยู่หลายลูกเลยนะฮะยังมีลูกอยู่หลายลูกนะฮะแล้วก็มีต้นลิ้นจี่นะครับลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าหลายคนตอบคำถามมาแล้วนะอ่าเล่นสนุกกันนะเล่นสนุกกันนะครับ มี สองพัน มี สองพันห้าร้อย มี หนึ่งพันห้าร้อย นะอ่าลองตอบมาอีกนะเดี๋ยวค่อยเฉลยนะครับผมนะว่าบ้านพี่อนุวัฒน์นะที่เตางอยนะที่เป็นทั้งออฟฟิศเป็นทั้งบ้านอยู่นะครับ กว้างนะฮะเท่าไหร่เนาะนะครับทุกคนดูลิ้นจี่นะฮะ นี่นะที่เจ้าของที่เขาปลูกไว้นะฮะโอ้โห โอ้โห ทุกคนดูนะ โอ้โห นะครับสามพันห้าสามพันห้านายโพธิ <laughs> ยีนายโพธิสามหมื่น <laughs> คุณสายใยสามพันห้านะนายโพธิหนึ่งหมื่นอีนายโพธิ นะครับ ไม่ขนาดนั้นนะฮะ หลักพันนะทุกคนคำใบ้นะหลักพันเท่านั้นเองนะหลักพันอ่ะยังตอบมาได้เรื่อยๆฮะสนุกกันนะสนุกกัน <laughs> เอ็ดละไมบอก โอ้ยนายนะฮะโพด <laughs> ทุกคนดูนะลิ้นจีนะฮะ นี่นะเจ้าของสวนก็ให้เก็บกินได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สุกนะฮะ มันแดงก็จริงแต่ว่ามันยังไม่สุกนะฮะมันยังนี่เนี่ยมันจะมีความเขียวอยู่นะมันสุกเฉพาะไอ้ตัวที่มันมันโดนแดดเนาะนะครับ มันยังไม่สุกทั้งหมดนะทุกคนนะครับพี่เสือชิมแล้วนะฮะมันยังเปรี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็มีมะม่วงนะฮะ โอ้โหดูลูกดกมากเลยนะทุกคน โอ้ถ้ายายสมอนมาเนี่ยได้คลิปกินมะม่วงเลยเหมือนใน TikTok ที่เขานิยมทำคลิปกันนะฮะ ยืนกินมะม่วงคาต้นเลยนะฮะ โอ้โหดูดูดู โอ้สวยมากนะอันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะ ตามหลักแล้วเขาจะไปกินลูกดิบเนาะมะม่วงน้ำดอกไม้ต้องกินลูกสุกนะเท่านั้นนะทุกคนนะที่เขากินกับอ่าอะไรนะข้าวเหนียวมูนนะฮะอ่ะเฉลยแล้วนะทุกคนนะฮะเฉลยแล้วนะฮะค่าเช่า สองพัน บาททุกคนนะครับ ค่าเช่าบ้านของพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนี่นะฮะ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะเก็บอ่ามายงชิดไปฝากนะแอดไนนะครับนายโพธินะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะเก็บมายงชิดไปฝากนะนายโพธิหนึ่งลูกนะ นะครับนายโพธิหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ อ่าแดจังกึมหนึ่งลูกนะนี่อ้าวอ่ะฝากแดจังกึมหนึ่งลูกนะ นะฮะฝากอีกอ่ะสมอนชาแนลหนึ่งลูกนะฮะ